โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม คือหนึ่งในห้าโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติที่ถือกำเนิดขึ้น เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และสืบสานเจตนารมณ์ผ่านพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ ผู้บริหาร ครู และนักเรียนทุกคน ร่วมกันผลักดันพันธกิจเดียวกัน คือ สร้างคนดี มีคุณภาพ เพื่อแผ่นดินไทย โดยมีวิสัยทัศน์คือ น้อมนำศาสตร์พระราชาในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง เต็มศักยภาพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งสะท้อนออกมาในทุกกิจกรรม ทุกห้องเรียน และทุกการเรียนรู้ พระบรมราโชบายสี่ด้านได้ถูกนำมาเป็นแกนหลักในการพัฒนาผู้เรียน ได้แก่ ด้านที่ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ผ่านกิจกรรมเคารพธงชาติ กิจกรรมวันสำคัญของชาติ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และการบูรณาการหลักประชาธิปไตยในห้องเรียน ด้านที่ สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม จัดกิจกรรมคุณธรรมนำชีวิตทุกระดับชั้น ฝึกนักเรียนให้รู้จักแยกแยะผิดถูก มีความอดทน ซื่อสัตย์ และรู้จักให้อภัย ควบคู่กับการสวดมนต์ และทำสมาธิ ด้านที่ สาม มีงานทำ มีอาชีพ ผ่านโครงการตลาดนัดอาชีพ ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนฝึกทักษะวิชาชีพ เช่น ช่างไฟฟ้า หุ่นยนต์เบื้องต้น ตัดต่อวิดีโอ การทำขนม โดยมีวิทยากรและภาคีเครือข่ายจากภายนอกร่วมพัฒนา ด้านที่ สี่ เป็นพลเมืองดีของสังคม เสริมสร้างจิตสาธารณะผ่านกิจกรรมจิตอาสา เช่น กิจกรรมสายลมห่มหนาว และ Open House ซึ่งทั้งหมดนี้ดำเนินการภายใต้กรอบแนวคิด นวมินทร์โมเดล ซึ่งเป็นนวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียน ที่เชื่อมโยงความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้านในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชน เช่น บริษัทไทย พี บี เอส วิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ขณะเดียวกัน เรายังเน้นปลูกฝังจิตใจที่ดีให้กับนักเรียน ด้วยการร่วมบริจาคโลหิตกับโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ เบื้องหลังความสำเร็จเหล่านี้คือ ครู การพัฒนาครูผ่านการนิเทศแบบ พี ดี ซี เอ และ พี แอล ซี เปิดห้องเรียนเพื่อสังเกตการสอน มีการสะท้อนผลร่วมกัน และต่อยอดนวัตกรรมการสอนอย่างต่อเนื่อง ผลคือ ครูสามารถออกแบบแผนการเรียนรู้แบบเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล และปรับการสอนให้เข้ากับศักยภาพของแต่ละคนได้ดียิ่งขึ้น ครูและนักเรียนเกิดความตระหนักและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ สิบ รางวัลต่างๆที่ได้รับคือผลแห่งความร่วมมือและความมุ่งมั่น รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย สาม ปีซ้อน โอเบกอวอร์ดเหรียญทองด้านนวัตกรรม รางวัลโรงเรียนดีเด่นด้านประวัติศาสตร์ท้องถิ่นระดับดีเยี่ยม เครื่องหมายโอเบก Special ระดับ สาม ดาว ด้านคุณธรรมและศาสตร์พระราชา ความสำเร็จของเราไม่ได้มาจากโรงเรียนฝ่ายเดียว แต่เกิดจากพลังของครอบครัวการศึกษา ผ่าน Parent Model ผู้ปกครองมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ทั้งด้านทุนการศึกษา การจัดกิจกรรม และแนะแนวอาชีพ พร้อมมีการประชุมคณะกรรมการเครือข่ายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสะท้อนผลและร่วมพัฒนาทุกมิติ โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม จะยังคงก้าวเดินบนแนวทางแห่งพระบรมราโชบาย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และเป็นพลเมืองดีของสังคม สืบสานพระราชปณิธานแห่งองค์พระมหากษัตริย์ ด้วยหัวใจแห่งความจงรักภักดี